สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งเป็นสไตล์ พี พี วี นะครับ และเป็นรุ่นเจ้าตลาดนะครับ แบรนด์ยอดฮิตยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับนี่เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันสิบหก เลยนะครับสำหรับคันนี้ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ และใช้น้อยมากๆนะครับ ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีประวัติดูแลศูนย์เช็คระยะตามระยะทุกระยะเลยนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชมนะครับ พามาชมเลยนะครับว่าคันนี้นะครับภายในนะครับจะใหม่ขนาดไหนนะครับ และด้านหน้านะครับต้องบอกว่าเป็นโฉมที่ยอดฮิตนะครับ ติดตลาดนะครับ เป็นรถเจ้าตลาดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ เป็นโฉม All New Fortuner นะครับ โฉมนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าอะไรต่างๆนะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้ด้วยนะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และสำหรับสีนะครับ ต้องบอกว่าสีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Black Brown นั่นเองนะครับ เขาจะเป็นสีน้ำตาลเฉดเข้มนะครับ เวลาจอดอยู่ในร่มในอาคารนะครับ เขาจะเป็นมองออกไปเหลือบดำนะครับ ต้องบอกว่าสีนี้นะครับ มองไม่น่าเบื่อเลยนะครับ อยู่กลางแดดนะครับ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ในร่มนะครับ ก็จะออกเป็นน้ำตาลดำนะครับ ต้องบอกว่าสีนี้สวยมากๆนะครับ และสีต้องบอกว่าเป็นสีเดิมๆ ไม่เคยมีการสาดสีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กนะครับ two-tone แบบนี้เลยนะ หน้าปัดเงานะครับร่องดำแบบนี้เลยนะครับ และออปชันอะไรต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับ มือจับต่างๆเป็นโครเมียมนะครับ มีตัวนะครับ Smart Entry หรือล็อกรถหรือปลดล็อกนะครับ เพียงกุญแจอยู่ในระยะนะครับ และคันนี้เป็นรุ่น Push Start แล้วนั่นเองนะครับ เป็นกุญแจ keyless นั่นเองนะครับ และในส่วนของด้านหลังต่างๆนะครับ เขาก็ดีไซน์มาสวยงามมากๆนะครับสำหรับโฉม All New Fortuner คันนี้นะครับ ไฟต่างๆนะครับจะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับ คาดท้ายนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เขียนไว้ว่า Fortuner นั่นเอง มีกล้องมองหลังนะครับ มาให้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้ และฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดปิดต้องบอกว่าดักหลากหลายรูปแบบเลย จากฝาท้ายจากด้านในหรือจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน และภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนะครับนี่ ภายในต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าใหม่กริบเลยนะครับไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับและยังได้พรมเข้ารูปนะครับนี่รอบคันเลยทีเดียวนะครับมีถาดกันสัมภาระอะไรต่างๆมาให้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับภายในกันและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับภายในจะเป็นสีโทนดำนะครับตัดกับเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้หรือโฉมนี้เลยนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ keyless เป็นรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดสตาร์ทเครื่องยนต์เหยียบเบรกกด push start นะครับเป็นรุ่น push start แล้วนั่นเองนะครับนี่ และในส่วนของเบาะนะครับนี่ต้องบอกว่าปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับและยังได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับแล้วนั่นเองนะครับและในส่วนของแผงประตูนะครับนี่ต้องบอกเป็นสีโทนดำตัดกับหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับและคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษารถนะครับดีมากๆเลยนะครับเป็นคนที่รักรถมากๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับหรือรอยคราบกาวอะไรเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและในส่วนของหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตรงรุ่น นะครับนี่มีแผนที่นำทางนะครับมีกล้องมองหลังออปชั่นมัลติมีเดียอะไรต่างๆครบครันเลยนะครับระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลหรือแอร์ออโต้มาให้ครบถ้วนนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับมีโหมดต่างๆนะครับ Eco Mode Power Mode อะไรต่างๆเลือกใช้ได้ครบถ้วนเลยและในส่วนของเลขไมล์กันนะครับคันนี้ไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับและเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติดูแลศูนย์นะครับเช็คระยะตามระยะเลยนะครับและในส่วนของพวงมาลัยนะครับเขาเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับนี่ตัดด้วยลายไม้ด้านบนสวยงามมากๆนะครับฝั่งซ้ายเราสามารถเลือกนะครับลูกเล่นมีเดียต่างๆนะครับที่หน้าจอได้เลยนะครับเราเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกนะครับดูข้อมูลรถนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับที่หน้าจอ display นะครับที่หน้าปัดได้เลยนะครับและยังมี cruise control นะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับครบถ้วนเลยนะครับและยังมีเกียร์นะครับ Paddle Shift นะครับนี่บวกลบอิสระซ้ายขวาใส่เป็นโหมดสปอร์ตโหมด manual นะครับขึ้นเขาลงห้วยเราจะ change เกียร์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับระบบไฟนะครับเป็นไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้ด้วยและนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานรถนะครับนี่ระบบนำทางต่างๆนะครับรายละเอียดคู่มือนะครับครบถ้วนเลยนะครับและคันนี้นะครับนี่ เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับลูกค้าสามารถใช้ต่อได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยยาวๆเลยนะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาของใหม่เลยนะครับลูกค้าสามารถดูที่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับและโตโยต้าเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศนะครับลูกค้าสามารถเข้าสู่โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยใกล้บ้านได้เลยนะครับเขาจะไม่มีสมุดมาปั๊มแล้วนะครับส่วนของเบาะนั่งแถวหลังต้องบอกว่าแทบไม่ได้การใช้งานจริงๆนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีรอยยับเลยนะครับไม่มีรอยขาดเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับหนังแท้ตรงรุ่นนะครับนี่จากโรงงานเลยต้องบอกว่าปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับและเราสามารถเข้าไปที่ ตอนสุดท้ายหรือแถวที่สามโดยการพับนะครับตีลังกาไปได้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าพับได้หลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับมีทั้งตอนที่สองตอนที่สามนะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในห้องเครื่องสำหรับคันนี้กันครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้กันนะครับต้องบอกว่าเครื่องใสสะอาดกริบเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับกันอย่างละเอียดนะครับคานด้านหน้าแก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับฝากระโปรงต่างๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรูกลมๆสติกเกอร์แผ่นเพจต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับน็อตสองฝั่งซ้ายขวาแก้มนะครับคานด้านหน้านะครับนี่ไม่มีขันไม่มีขยับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนของเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าใสสะอาดมากๆนะครับไม่มีคราบสนิมหรือคราบน้ำมันเครื่องนะครับเยิ้มหรือเกาะเครื่องแต่อย่างใดเลยนะครับและเครื่องต้องบอกว่าเสียงเงียบมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับต้องบอกว่าอัตราการกินน้ำมันต้องบอกว่าประหยัดมากๆสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับและวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังหานะครับรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมเจ้าตลาดแบบนี้ต้องไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับและวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษพร้อมของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนนะครับฟรีของแถมอื่นๆนะครับและคันนี้นะครับยังได้ฟรีทะเบียนสวยนะครับเลข สี่สองสี่สาม ด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นเลขที่ต้องจองนะครับกว่าจะได้เลขนี้มาต้องบอกว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับและราคานะครับ วันนี้นะครับเหลือเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นของแถมนะครับหมดหนี้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรณีลูกค้าซื้อสดฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องและของแถมอื่นๆอีกนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลยครับเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่งวดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับเราก็มีไฟแนนซ์บริการนะครับถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดนะครับ เราจะมีไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับไฟแนนซ์อนุมัติสามารถรับรถได้ทันทีนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เห็นป้ายสีเหลืองนะครับคำว่าไลออนคาร์เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเปิดทุกวันเลยนะครับเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับและก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ